บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม ในหัวข้อเรื่อง การสรรเสริญแบบไม่ได้เตรียมการ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กิจการบทที่ สิบหก ข้อ สิบหก ถึงข้อ ยี่สิบหก นะครับ พระธรรมกิจการบทที่ สิบหก ข้อ สิบหก ถึงข้อ ยี่สิบหก ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อเรากำลังออกไปยังที่สำหรับอธิษฐาน มีทาสสาวคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้า ได้มาพบกับเรา เขาทำการทายให้นายของเขาได้เงินเป็นอันมาก หญิงนั้น ตามเปาโลกับพวกเราไปร้องว่า คนเหล่านี้เป็นทาสของพระเจ้าสูงสุด มากล่าวประกาศทางรอดแก่ท่านทั้งหลาย เขาทำอย่างนั้นหลายวัน ฝ่ายเปาโลก็งุนง่านใจ หันหน้าสั่งผีนั้นว่า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอ็งจงออกไปจากเขา ผีนั้นก็ออกมาในเวลานั้น ส่วนนายของเขาเมื่อเห็นว่าหมดหวังที่จะได้เงินแล้ว เขาจึงจับเปาโลและสีลาสลากมาถึงพวกเจ้าหน้าที่ยังที่ว่าการเมือง เมื่อลากมาถึงเจ้าเมืองแล้วจึงกล่าวว่า คนเหล่านี้เป็นพวกยิว ก่อการวุ่นวายมากในเมืองของเรา และสั่งสอนธรรมเนียมซึ่งเราชาวโรมไม่ควรจะรับหรือถือเลย ประชาชนก็ได้ฮือกันขึ้นเล่นงานเปาโลและสีลาส เจ้าเมืองได้กระชากเสื้อของท่านทั้งสองออกแล้วสั่งให้โบยด้วยไม้เรียว ครั้นโบยหลายทีแล้วจึงให้จำไว้ในคุก และกำชับนายคุกให้รักษาไว้ให้มั่นคง นายคุกเมื่อรับคำสั่งอย่างนั้นแล้ว จึงพาเปาโลกับสีลาสไปจำไว้ในห้องชั้นใน เอาเท้าใส่ขื่อไว้แน่นหนา ประมาณเที่ยงคืนเปาโลกับสีลาสก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสะท้าน และประตูคุกเปิดหมดทุกบานเครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มีทาสสาวคนหนึ่งซึ่งมีผีหมอดูนั้นเกิดขึ้นในเมืองฟิลิปปี หลังจากที่เปาโลได้ขับผีออกจากหญิงนั้นแล้วเจ้านายของเธอก็โกรธมากที่ไม่สามารถหาประโยชน์จากตัวของเธอได้อีกต่อไป ขณะที่พวกเขาใส่ร้ายเปาโลและสีลาสพวกเขาได้กล่าวหาโดยใช้ถ้อยคำและก็เหยียดเชื้อชาติว่า คนเหล่านี้เป็นพวกยิวสั่งสอนธรรมเนียมซึ่งเราชาวโรมไม่ควรจะรับหรือถือเลย คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องน่าตลกนะครับเพราะทั้งเปาโลและสีลาสก็ถือสัญชาติโรม ซึ่งเปาโลก็ได้ใช้ข้อเท็จจริงนี้ให้เป็นประโยชน์ขณะที่พวกเขากำลังจะถูกปล่อยออกจากคุกนะครับ ในการเดินทางไปทำภารกิจช่วงสั้นๆที่ประเทศเอธิโอเปีย ทีมของเราได้ร่วมกับทีมภารกิจในท้องถิ่นอีกทีมหนึ่ง เพื่อจะประกาศกับกลุ่มวัยรุ่นชายที่ประสบกับปัญหาและก็อาศัยอยู่ในเพิงของโรงเก็บขยะ เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่ได้พบกับพวกเขา เรามีโอกาสที่จะได้แบ่งปันคำพยานมีโอกาสได้พูดคุยหนุนใจและก็อธิษฐานด้วยกัน ช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือในช่วงเย็นวันนั้นคือตอนที่สมาชิกคนหนึ่งในทีมท้องถิ่นเล่นกีตาร์และเราได้นมัสการกับเพื่อนใหม่ของเราใต้แสงจันทร์ ช่างเป็นช่วงเวลาที่เราได้ถวายนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง แม้ชายหนุ่มเหล่านั้นอยู่ในสถานการณ์ซึ่งเลวร้ายแต่พวกเขาก็มีความหวัง และความชื่นชมยินดีที่พบได้ในพระเยซูเท่านั้น ในพระธรรมกิจการบทที่สิบหก เราได้อ่านอีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับการร้องเพลงสรรเสริญแบบไม่ได้เตรียมการครั้งนี้ ซึ่งก็เริ่มขึ้นในคุกที่เมืองฟิลิปปี เปาโลและศิลาส ถูกจับแล้วก็ถูกโบยตีถูกด่าว่าแล้วก็ถูกจองจำขณะรับใช้พระเยซู แทนที่จะยอมจำนนต่อความสิ้นหวัง พวกเขากลับนมัสการพระเจ้าด้วยการอธิษฐานและร้องเพลงในห้องขัง และในทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสะท้าน และประตูคุกเปิดหมดทุกบานเครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน ความคิดแรกของผู้คุม คือการจบชีวิตของตนเอง แต่เมื่อเขารู้ว่านักโทษไม่ได้หลบหนีไป เขาจึงเกิดความยำเกรงพระเจ้าและความรอดก็มาถึงครัวเรือนของเขาเช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงชื่นชอบที่จะฟังเราสรรเสริญพระองค์ เพราะฉะนั้นขอให้เรานมัสการพระองค์ทั้งในยามที่ชีวิตขึ้นสูง และในยามที่ชีวิตตกต่ำ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลานั่งคิดและใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงทำให้คุณสรรเสริญและนมัสการพระองค์แม้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายได้อย่างไร และ พระเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์เองด้วยวิธีที่น่าทึ่งอย่างไร เมื่อคุณได้ทำเช่นนั้น และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ ไม่ว่าข้าพระองค์จะเผชิญสิ่งใดหรืออยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม จึงอธิษฐานทูลขอกำลังและความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีครับ
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้ส หัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า